วิธีผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อรับเงินดิจิทัล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องของ The Money นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารนะไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถสมัครได้นะคะ แต่ต้องเป็นพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ โดยหมายเลขบัตรประชาชนหนึ่งคนสามารถผูกได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะคะก็เป็นวิธีการนะคะที่เตรียมรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้นั่นเองนะคะ เงินดิจิทัลตอนนี้นะคะเราสามารถเริ่มนะคะได้รับเขาเรียกว่าเริ่มกดกดเงินสดนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาจนถึง สามสิบ กันยานะคะโดยกลุ่มเปราะบางและก็คนพิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคนก็เตรียมรอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าพร้อมเพย์คืออะไรและไม่เคยผูกพร้อมเพย์นะวันนี้เรามาทำความเข้าใจและศึกษาขั้นตอนการผูกพร้อมเพย์ในแต่ละธนาคารได้นะคะ บริการพร้อมเพย์นะเป็นการให้บริการรับโอนเงินระหว่างกันโดยไม่ต้องใช้เลขที่บัญชีธนาคารเพียงแค่ใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านช่องทางต่างๆเช่น Mobile Banking นะของแต่ละธนาคารและก็ เอ ที เอ็ม เลยนะคะทำให้การโอนเงินผ่านบริการพร้อมเพย์มีความสะดวกสบายและปลอดภัยทั้งนี้การให้บริการพร้อมเพย์ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินของประเทศไทย ประโยชน์ของพร้อมเพย์นะคะ ประชาชนเนี่ยโอนเงินระหว่างกันได้โดยใช้เพียงแค่หมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือเลขประจำตัวประชาชนนะคะประโยชน์ข้อที่สอง ประชาชนรับเงินจากภาครัฐเข้าบัญชีได้โดยตรงกับเลขประจำตัวประชาชนและข้อที่สามลดความเสี่ยงจากการพกพาเงินสดส่งมอบเงินสดและสามารถตรวจสอบรายการโอนเงินได้นะคะ เอกสารที่เราจะใช้ในการลงทะเบียนพร้อมเพย์ใช้อะไรบ้างนะข้อที่หนึ่งใช้สมุดบัญชีแล้วก็เลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารนะเป็นบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันก็ได้นะคะสองใช้บัตรประชาชนตัวจริงสามใช้โทรศัพท์มือถือของเราที่ต้องการลงทะเบียน ช่องทางการลงทะเบียน สาม ช่องทางนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง ธนาคารที่เปิดบัญชีเงินฝาก สอง แอปพลิเคชันของธนาคารที่เปิดบัญชี และ สาม ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่เปิดบัญชีนะ ก็สามารถลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้ใน สาม ช่องทางนี้นะคะ ทีนี้มาดูวิธีการสมัครรับบริการพร้อมเพย์กับธนาคารต่างๆนะคะ มาดูการธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy นะ อันดับสองก็เลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์ อันดับสามยอมรับเงื่อนไขและกดถัดไป อันดับสี่เลือกบัตรประจำตัวประชาชนหรือเบอร์มือถือที่ต้องการ ห้า นะเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์และกดผูกบัญชี หก ผูกพร้อมเพย์สำเร็จก็กดเสร็จนะคะ ต่อมาธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยขั้นตอนที่หนึ่งก็เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะคะ สอง เลือกเมนูพร้อมเพย์ สาม เลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครพร้อมเพย์รับเงินจากภาครัฐต้องผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น สี่ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขพร้อมทำเครื่องหมายกดยอมรับ ห้า เลือกบัญชีที่ต้องการผูกกับหมายเลขพร้อมเพย์ หก ตรวจสอบและยืนยันข้อมูล เจ็ด นะสำเร็จสมัครสำเร็จนะคะ ต่อมาธนาคารกสิกรไทย ขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน K plus สอง เข้าไปยังหน้าบัญชีเลือกบริการอื่นๆ สาม เลือกพร้อมเพย์ สี่ เลือกลงทะเบียนหรือแก้ไข ห้า เลือกลงทะเบียนบัตรประชาชน หก กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเลือกบัญชีกดยอมรับเงื่อนไขและยืนยัน เจ็ด หน้าจอแสดงผลลงทะเบียนสำเร็จ นะคะ ต่อมาธนาคารกรุงเทพ ขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Bangkok Bank สอง เลือกเมนูเพิ่มเติมเลือกพร้อมเพย์ สาม ระบุรหัสผ่าน หก หลักเลือกใช้ Touch ไอ ดี หรือ Face ไอ ดี หรือ Fingerprint Touch ไอ ดี ก็คือนะคะสแกนนิ้วนะ Face ไอ ดี ก็คือสแกนใบหน้านะคะ Fingerprint ก็คือสแกนนิ้วเนาะ Touch ไอ ดี ก็คือเป็นระบบ Touch นะคะเป็นรหัส ไอ ดี ข้อที่เจ็ดนะข้อที่สี่ เลือกลงทะเบียน ห้า อ่านเงื่อนไขการให้บริการและกดยอมรับ หก เลือกประเภทการลงทะเบียน เลือกระบุเลขประจำตัวประชาชนหรือเลือกระบุเบอร์มือถือและกดต่อไป เจ็ด เลือกบัญชีที่ใช้รับเงินและกดต่อไป แปด เลือกเปิดใช้บริการเตือนเพื่อจ่ายเพื่อส่งรับข้อความแจ้งเตือนผ่านพร้อมเพย์ช่วยโอนเงินได้สะดวกและง่ายขึ้น เก้า ยืนยันเบอร์มือถือระบุรหัสผ่านครั้งเดียวนะก็จะได้ โอ ที พี นะคะหากเลือกลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือและ สิบ ตรวจสอบรายละเอียดการลงทะเบียนให้ถูกต้องและกดยืนยัน สิบเอ็ด ลงทะเบียนสำเร็จค่ะ ต่อมาธนาคารกรุงศรีอยุธยา หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะ เค เอ็ม เอ สอง เลือกเมนูสมัครหรือเปลี่ยนแปลงบริการกรุงศรีพร้อมเพย์และบริการอื่นๆ สาม เลือกเมนูบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ สี่ เลือกประเภทการสมัครลงทะเบียนด้วยหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือ ห้า เลือกประเภทบัญชีบัตรที่ต้องการสมัครบริการกรุงศรีพร้อมเพย์ หก ระบบมือถือในกรณีที่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือ อ่า เจ็ด ตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการลงทะเบียน ต่อมาธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyMo สอง คลิกที่เมนูอื่นๆ สาม คลิกเมนู จี เอส พี จี เอส บี พร้อมเพย์ สี่ กดเครื่องหมายถูกและกดยอมรับ ห้า เลือกหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ หก กดเลือกบัญชี เจ็ด กดเสร็จสิ้น ต่อมาธนาคารทหารไทยธนชาต หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ที ที บี Touch สอง จากนั้นจากหน้าหลักไปที่ปุ่มบริการที่แถบเมนูด้านล่าง สาม เลือกเมนูบริการอื่นๆ สี่ เลือกจัดการพร้อมเพย์ ห้า เลือกอ่านรายละเอียดและเลือกบริการพร้อมเพย์ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือบัตรประชาชน หก เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยันการสมัคร แปด ใส่พินเพื่อยืนยันการทำรายการ เก้า ทำรายการสมัครบริการพร้อมเพย์สำเร็จ ต่อมาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะ บี เอ ซี ซี Mobile สอง เลือกตั้งค่า สาม เลือกตั้งค่าบัญชีพร้อมเพย์ สี่ เลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ ห้า เลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ หก กดยอมรับ เจ็ด ใส่รหัสผ่าน หก หลัก แปด ระบบจะแจ้งรายการลงทะเบียนสำเร็จเลือกปิดนะคะ ต่อมาธนาคารต่อมาคือธนาคารธอส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ อันดับที่หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี Origin สอง กดสมัครบริการพร้อมเพย์หรืออื่นๆ สาม กดสมัครบริการพร้อมเพย์ สี่ กดยอมรับเงื่อนไขในการสมัครใช้บริการ ห้า เลือกประเภทพร้อมเพย์ กดเลือกหมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์ หก ระบุประเภทบัญชีออมทรัพย์ เจ็ด กดหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือหมายเลขโทรศัพท์ แปด กดถูกต้อง ต่อมาธนาคาร Tisco หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tisco My Wealth สอง เลือกเมนูสมัครพร้อมเพย์ สาม อ่านรายละเอียด สี่ กดช่องสี่เหลี่ยมและกดถัดไป สี่ เลือกบัญชีที่ต้องการสมัคร ห้า กรอกหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ หก กดปุ่มยืนยัน เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลและกดส่ง โอ ที พี แปด กรอกรหัส โอ ที พี และกดยืนยัน เก้า สมัครสำเร็จให้กดกลับสู่หน้าหลัก ธนาคารสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นธนาคาร ยู โอ บี นะคะ ขั้นตอนแรกคือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ยู โอ บี ที เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู Thailand สอง กดที่สัญลักษณ์สามขีดที่มุมซ้ายมือ สาม กดคำว่าตั้งค่า สี่ กดตั้งค่าพร้อมเพย์ ห้า เลือกหมายเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์มือถือแล้วกดต่อไป หก กดเลือกบัญชีที่ต้องการผูก เจ็ด กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข แปด กดตกลง เก้า ใส่รหัส โอ ที พี สิบ กดตกลงนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นนะแต่ละธนาคารนะคะ ในขั้นตอนของการสมัครพร้อมเพย์นะผูกบัญชีพร้อมเพย์ของบัตรประชาชนของเรานะคะ และสุดท้ายนะสุดท้ายนะคะ ตรวจสอบว่าผูกพร้อมเพย์หรือยัง ลงทะเบียนไว้ที่ธนาคารใดนะด้วยวิธีดังนี้นะก็เป็นขั้นตอนการตรวจสอบแล้วนะคะหนึ่งก็คือเราติดต่อผ่าน call center ของธนาคาร เจ้าหน้าที่จะพิสูจน์ตัวตนของคุณและสามารถตอบได้ว่าคุณได้ลงทะเบียนไว้กับธนาคารแล้วหรือไม่นะคะ สอง สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ด้วยตนเองโดยใช้อินเทอร์เน็ตหรือ mobile banking ของธนาคารที่ใช้บริการไว้ทำการตรวจสอบโดยสมัครการลงทะเบียนอีกครั้งระบบของธนาคารหลายธนาคารจะมีการตอบกลับไว้ว่าได้ลงทะเบียนไว้แล้วและบอกด้วยว่าลงไว้กับธนาคารนะคะ สาม ไปที่สาขาที่ตนเองต้องการลงทะเบียนและลงทะเบียนอีกครั้งต้องมีหลักฐานแสดงตัวตนระบบงานที่สาขาจะสามารถให้ข้อมูลในกรณีที่ลงทะเบียนซ้ำว่าลงทะเบียนไว้แล้วที่ธนาคารใดและสามารถแจ้งเพื่อนๆได้นะคะเอาล่ะอันนี้ก็เป็น วิธีการขั้นตอน ที่เราจะผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพื่อเตรียมรับเงินดิจิทัลก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะจะรีบไปติดต่อนะรีบดำเนินการนะเพื่อเตรียมรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับวันนี้หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนสวัสดีค่ะ